สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับน่ะ
หนูกินขนม เขาเรียกว่าอะไรคะทองม้วนเหรอ
ทำม้วน มากินข้าวครับ วันนี้มากินร้านอาหารพื้นบ้านครับ ร้านแบบพวกแกงป่าเนาะ สั่งหลายอย่างเลยครับ มา มาแบบหิวโซมาก อยู่ตรงตะเคียนเตี้ยนะครับ ซอยตะเคียนเตี้ย ร้านบรรยากาศดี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  ที่ร้านมันมีรูปถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะ เนี่ย ไปถ่ายรูปไหม
อืมหนู
หิวเหรอ
เกือบเดิน
สั่งอะไรไปบ้างครับที่รัก
แต่
หืม
ยำเนื้ออ่อนทอดกระเทียมค่ะแล้วก็ สามชั้นผัดกะปิสตอ ต้มยำปลาคังลูกละกำอะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่
เมนูเขาแนะนำมาปลายำอะไรปลาคังต้มน้ำละ
ไม่รู้แนะนำมา ละกำไม่รู้อ่ะ
กำเขาบอกเป็นอาหารพื้นบ้านแท้ๆแหละ
รสชาติใช่รสชาติจะเปรี้ยวๆหนูหนูคิดว่ามันต้องเหมือนไอ้อะไรนะที่ตัวเองสั่งอยู่นู่นอ่ะ มันเปรี้ยวๆอ่ะ
เหรอ แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนะ ครบยัง แกงกะลาแกงไก่กะลามาก็ต้องสั่งมาตรงนี้ก็ต้องกินแกงไก่กะลาครับ
อืม
อยากกินหลายเมนูเลยนะหิว ไม่หมดก็
ห่อค่ะ
ใช่ เนี่ย
กินขนมรอ
อร่อย ก็ยังไม่เคยกินฝีมือพี่เขาพี่ยังทำอร่อยมาก
อืม
อืม ไม่ต่อด้วย
อืม
อยู่ไปหลายวันเขาบอกเพิ่งเปิดวันนี้ วันนี้วันที่ วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะสามเหรอ อืม
สวัสดีค่ะมานะคะ
น้องแพลวหิวแล้ว น้องแพลวเริ่มไม่ไหวแล้วครับทุกคน
อยากชิมนี้มากเลยเดี๋ยวเขาหนูคิดว่ามันต้องออกเปรี้ยวๆแน่นอน
อ่ะเป็นไง ไปเหยียบไปอีก มันจะเปรี้ยวใช่ไหม
อ๋อลูกละกำ
เออ
อะไรที่มันหนามๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ก็ออกเปรี้ยวๆใช่ไหมล่ะ
อืม ออกเปรี้ยวๆอ่ะแล้วมันเป็นลูกละกำ หนูก็คิดว่าลูกละกำเป็นแบบไหน
สวัสดีครับ มากินกัน
อ๋อต้นละกำ
นี่ไง ลูกละกำนี่ไง ไม่ต้องใช้ช้อนแบ่งถ้วยแบ่งอะไรหรอก เพราะว่าเรากินกันเอง
อ๋อออกเปรี้ยวๆแล้วความอ่อน อ๋อลูกละกำอืมที่ว่ามันมีมันมีลูกละกำกับอะไรอีกคะ
อืม ใช่ สละ สละไง
เออสละอ๋อ
มันก็เปรี้ยว เปรี้ยวจริง ไม่เคยกินครับ เปิดประสบการณ์ เนาะ อะไรไม่เคยกินก็ต้องลอง ดูร้านนี้เป็นไงบ้าง แต่กลาร้านนี้อ่ะ วันนี้ก็ไปลองไปกินแค่คนเลี้ยง
นี่ไงคะลูกละกำ เขาแทนเขาเปรี้ยวแทนมะขามแน่นอน
อืม อืม
เออ
เผ็ดต้องใส่น้ำปลาด้วยนะ เห็นไหม ว่าแต่ความเผ็ดให้เขาเลย เนาะ แต่ว่าเขาทำมันจืดอ่ะ
น้ำปลา
อืม อืม ใส่น้ำปลาแล้วโอเคไหม
เหมือนผัดเผ็ดหนักปะ
อืมเลย อืม แต่มันแบบเปรี้ยวแบบสดชื่นนะ อืมอร่อย คืออยากกินของของเผ็ดๆทุกคน นี่สามชั้นผัดกะปิสตอ
กะลากับเป็นกะลาเนื้ออ่อน
อืม อืมอืม อร่อย
มันไม่เยี่ยม
สั่งตอนหิวว่าจะเต็มโต๊ะหน่อยครับ กินไม่หมดก็ห่อ
อืม
อืม
อืมขอโทษที่รัก
อืม
ดีนะมันไม่มีน้ำกระเทียมไอ้มันไม่มีเป็นซอสกระเทียม ขอโทษ ตัวเองน่าจะบอกว่าไม่เป็นไรครับอุบัติเหตุมันมีได้ พูดให้เขาแบบโอเค
เฮ้ย ก็ไม่ได้เป็นไรนี่ล่ะ
ก็ที่รักหน้าบูด
ไม่น่าบูดเลย เขาพูดในใจ <laughs> เนี่ยกินทั้งตัวเลยเหรอ อือหือ มันเป็นแบบเป็นเหมือนซอสข้างในน่ะ ใช่ไหม อร่อยทุกคน แพงไหมเนี่ย หืม วันก่อนมันแพงไหม ไม่ อืม คนเยอะมาก ดีนะมาก่อนทุกคนคนมาเต็มเลยเนาะ
จะมาลูกค้าคนแรก
อืม อร่อยอร่อยมาก อันนี้อร่อยนะครับแต่ต้องปรุงน้ำ
เดี๋ยวน้องหมา
แต่ต้องเติมน้ำปลาเพิ่ม อืม อืม นุ่มๆนุ่มๆ
ไม่ได้ไปหรอกเมื่อวานถามไงถามว่า
อ๋อไม่นะ กันเลยไม่เข้า
ก็หมามา
ถ้าเราหมาเขาก็มีตะกร้าเนาะเราใส่เขาไว้นะ
จะให้เราอยู่ ปีใหม่ไม่ได้ให้เลย หายไงไม่รู้สึกว่ามีเพื่อนเหงา
หัวเราเล่นใช่ไหมครับ
กิน
อร่อยนะ อร่อยทุกคน ชื่อร้านอะไรเนี่ย
พี่หนึ่งไม่ต้องโทรมาแน่
ชื่อร้าน
หนังเอาไปแน่
เราไม่ได้เลย
อยู่บ้านตั้งหลายวัน
ร้านแกงป่าตำขำจำร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านแกงป่าตำขำค่ะ
ร้านแกงป่าตำขำ แต่พริกแกงเขาว่าโอเคมากเลย พริกแกง
เหงาอยู่บ้านเลยพี่หนึ่งเพื่อนหนูจะชวนไปวัดท้าวเวสสุวรรณที่หนึ่ง
อืม
มันบอกสวยมากเลยบอกศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะพี่เออรู้อยู่พี่
อร่อยทุกคน ร้านทุกร้านเลยทุกคนเขาก็มีเอกลักษณ์ในตัวของเขาหมดแล้วแหละ แต่ร้านไหนที่แบบ ดาราไปกินหรืออะไรคนดังๆไปกินอ่ะคนก็จะตามเยอะใช่ไหมแต่แบบร้านบ้านๆแบบ คนดังไม่มากินแต่ว่าเขาอร่อยเหมือนกันนะแต่บางทีแบบเผลอๆอร่อยกว่าด้วยนะ
ขอให้พี่ไปร้องเพลงอะไรที่อะไร
คุณชอบเนี่ย ชอบพริกแกงเขาเผ็ดมาก
ไอพี่ร้องเพลงให้คนละเพลงหมดเลย เพื่อนที่นี่คนที่ให้หนูไปมาเขาร้องสองเพลงได้สอง สองสอง
เออเรื่องหอมเนี่ย
เรื่องของเรา
ไปคลุกข้าวที่บ้าน
เช้ามาที่นี่แบบ
อร่อยครับผม อร่อยอร่อยอืมได้เยอะมาก เดี๋ยวจะห่อ อันนี้ห่อแน่ อืมน้องแพรวอะไรดีนี่กะปิกะปิอันนี้อร่อยมากเลย ค่ะ แต่นี่ก็อร่อยนะครับอร่อยแบบ ไม่เคยกินอ่ะ เผ็ดสตอแพงมากนะทุกคนไม่ค่อยมีนะช่วงนี้เนาะ
เราลูกอยู่บ้านเขาจะไปเที่ยวเรา
อืม
อ้วนอยู่ไปไหน
อืม
มาแล้วก็กลับไปถึงห้อง
ทุกคน ไก่กะลา
ตอนแรกเราจะให้ที่นี่
อร่อย
พี่อ่านเสร็จแล้วจะให้พี่
ชอบความเผ็ดของเขาแต่ต้องเติมน้ำปลานะเพราะมันจืด
มาได้อย่างนี้
มันจะกลมกล่อมสำหรับเขาแต่ของตูนอะตูนกินเค็มไง ก็เลยว่าจืด
มองหน้า
ชอบความเผ็ดร้อนของพริกแกงเขาอ่ะ
เหมือนไล่น้องเขาออกจากบ้านเลย
อือหือ
ก็บอกไม่ไปกินอะไรช่วยไปทิ้งเบียร์เหรอ มันก็เลยบอกเองเดี๋ยวให้พี่ตั้งไปบ้านก่อนแล้วมันจะให้ไปเอง หรือว่ากลัวน้องมาเสียใจมันก็เลย
อร่อยมาก
ไปอยู่ที่อ่าง แล้วก็บอกพี่ตั้งที่ไหน ก็เลยให้มาเด็กอยู่แล้วมีกลับ เราจะให้แวะประทุมยังไงแล้วก็นอนก็อยู่ลูกเขาเสร็จแล้ววันไหนหนูขึ้นมาเจอหนูก็ขึ้นตามมาเลย
อืม อืม สตอก่อน
ก็เลยบอกว่าโจ้มันไม่อยู่บ้านก็วิ่ง เดี๋ยวทำไปคิดเองก็มันไปคิดมันไม่อยู่ก็ไม่กลับ
เอาข้าวอีกจานนึงนะกินด้วยกันคนละครึ่งโอเคไหม
ค่ะ
ก็อยู่
พี่ตูนอร่อยใหญ่
อยู่ที่หนึ่งเดือนอยู่
อืม
คุยกับหนูแป๊บนึงแล้วก็เลยไปกลับมาบอกว่ามึงคุยกับเองเลยกลับไปที่บ้าน
มาแล้วทุกคน ครับ
บอกผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
กลับไปไหน
สวัสดีค่ะ
ข้าวเปล่าจานนึงครับ
มันจะเป็นลูกแล้ว